สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่บริเวณน้ำตกเหวสุวัต จังหวัดนครราชสีมาอำเภอปากช่องนะครับ เขาใหญ่นะครับ บริเวณเขาใหญ่ ชมบรรยากาศน้ำตกเหวสุวัต บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ครับกฎระเบียบข้อห้ามนะครับ ครับบริเวณก่อนที่จะลงดูน้ำตกนะครับ ตรงนี้ทางลงนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายใหญ่นะครับ ป้ายน้ำตกเหวสุวัตนะครับ ครับทางนี้ลงน้ำตกนะครับ เดินไปชมน้ำตกเหวสุวัตพร้อมๆกันเลยนะครับ เขาบอกว่าห้ามบินโดรน เป็นป้ายบอก สถานการณ์น้ำ ในตอนนี้นะครับ เสียงน้ำตกดังมากเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมองเห็นน้ำตกลางๆเพราะมีต้นไม้บังนะครับ ครับจุดชมอีกจุดหนึ่งบริเวณน้ำตกเหวสุวัตนะครับ ผมถ่ายตรงจุดชมข้างบนนะครับ น้ำตกเหวสุวัตบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ยืนถ่ายด้านบนนะครับ
แต่จำได้ว่าสมัยก่อน มันเหมือนว่ามันกว้างใหญ่กว่านี้นะ
ผมก็จะเดินต่อไปอีกนะครับเดินลงไปดูบริเวณข้างล่างนะครับ ใต้น้ำตกนะครับ ครับทางเดินลงไปสู่ ข้างล่างบริเวณใต้น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ทางลงไปก็จะเป็นขั้นบันไดนะครับ ต้องระมัดระวังในการเดินลงเดินขึ้นเดินลงด้วยนะครับตรงนี้ บางครั้งอาจจะ พื้นอาจจะ ลื่นนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับลงข้างล่างสุดบันไดที่เดินลงแล้วครับ ตรงนี้บริเวณใต้น้ำตกเหวสุวัตนะครับ เมื่อสักครู่ผมถ่ายบริเวณข้างบนนะครับ มีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมธรรมชาติก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ มีการห้ามลงเล่นน้ำนะครับแต่ชมได้ ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ มีโขดก้อนหินน้อยใหญ่บริเวณใต้น้ำตก นักท่องเที่ยวก็ เดินลัดเลาะเพื่อที่จะหา ที่ถ่ายภาพนะครับ จุดบริเวณที่ถ่ายภาพ ครับอีกมุมหนึ่งนะครับ น้ำเยอะนะครับวันนี้ ครับเดินเข้ามาใกล้อีกสักหน่อยนะครับ ครับ ความงามของน้ำตกเหวสุวัต ครับอีกมุมหนึ่งครับ ครับอีกมุมหนึ่งครับทางด้านทิศใต้นะครับ น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ผมก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมกันชาแนลด้วยนะครับ ครับบริเวณนี้เป็นหน้าผาสูงนะครับ มีละอองน้ำ เยอะแยะเลยนะครับ ครับตรงนี้ผมอยู่ใต้หน้าผาน้ำตกนะครับ เดินเข้ามาอีกสักหน่อยนะครับ ผมก็จะเดินเข้ามาอีกนะครับเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ ละอองน้ำมานะครับ มีซากไม้ที่ พัดตกลงมาบริเวณหน้าผานะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นโพรงเข้าไปนะครับ เป็นโพรงหินหน้าผาเข้าไป ใกล้ครับอีกครับ เหลืออีกสักประมาณสัก ไม่ถึง 10 เมตรนะครับ จุดนี้จุดที่ผมถ่ายใน ฉากแรกนะครับ ตอนแรกๆ เดินปีนป่ายไปตามก้อนหินนะครับ ตามซอกหิน เพื่อที่จะหาจุดที่ สวยงาม สู่ท่านผู้ชมนะครับ น้ำตกเหวสุวัต อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกันชาแนลน้ำตกเหวสุวัตฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนล ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ